สวัสดีครับ พี่ๆนะวันนี้ก็มาตกปลา แถวบางเลนครับ ตรงไหนไม่รู้ครับเขาพามากลางคืนครับ เป็นครั้งแรกครับที่มาตกกลางคืนในชีวิตนี้ครับ นะ ก็มา ตอนนี้ก็เที่ยงคืนพอดีครับ ก็เป็นครั้งแรกครับผม บรรยากาศก็มืดครึ้มหน่อยครับวันนี้ อาจจะมองไม่เห็นหน่อยนะครับ มืดตึ๊บครับ คันเบ็ดก็ ของผม5ของพี่กี่คันพี่
สาม
3คันนะครับ มากับพี่เขาครับนี่พี่ลานครับผม
สวัสดีครับ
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 วันนี้ ครั้งแรกครับมาตกกลางคืน มาเป็นแก๊งครับวันนี้
ครั้งแรกแต่ลาบ่อยแล้ว
นู่นฮะอีกแก๊งหนึ่งครับ บรรยากาศกลางคืนมองไม่เห็นหรอกครับ มืดครับ
โอ้ติดแล้วบ่
<laughs> ใจเย็นๆ นะครับ เที่ยงคืนพอดีครับผม นี่อีกแก๊งหนึ่งครับแก๊งนี้ แก๊งสาวๆครับเนี่ย ผู้ติดตามนะครับ
โอ้เจ็บ โอ้โหถ่ายแม่ถ่าย
นี่นะครับผู้ติดตามครับผม
แต่
นี่ก็ บังคับมาครับคนนี้
ชิวๆครับ
ไม่บังคับมาก็ไม่มาครับ
ถ่ายอะไร
ฮะ นู่นครับ
ยุงเยอะ โดนยุงกัด
นี่แก๊งหนึ่งครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้กี่คันพี่แต่น้อยกี่คันวันนี้5 คันครับ5 5 4 โอ14 คันครับ นี่เที่ยงคืนกะสว่างเลยนะ สว่างเลยครับวันนี้ ดูครับ เดี๋ยวปั้นเหยื่อครับผม
อันนี้ไหว้เจ้าที่ไม่ได้นะ ถ้าไหว้นี่นะ ไม่ดีไหว้
ผมมีไก่อยู่พี่ หมู เนื้อ
ดูดวงขึ้นเต็มเลยอะไรไม่
ยังดีเด้
มาแล้วครับ โอ้มืดตื้อๆเลยครับ ชั่วโมงหนึ่งครับ ตะโกกครับ ตะเพียนครับตัวที่สองครับ โอ้มืดหน่อยครับ ไม่ใช่ของผมครับ ของชาวบ้านนะครับ
ของลุงลาน <laughs> ได้สองตัวแล้วอ้วน
เป็นเราอะ
เออ
ในกระชังเรามีไหน
นี่หนูเอาลงแล้ว
เหรอ
มันได้
ถอดเองโอ้
<laughs> ถอดเอง ดัง
ตอนนี้ 6:30ครับสายแว้นมาตัวหนึ่งครับ ติ๊กติ๊กติ๊ก โอ้เดี๋ยวมาดูผลครับ ผลประกอบการคืนนี้ ผม2แต้มครับเนี่ยแต้มที่2ครับ นั่งถึงตี 5ยันสว่างครับ เขาหลับตื่นขึ้นมาเขาได้ ไม่
โอ้
เดี๋ยว มาอะไร
ตัวใหญ่ตะกบ
อีกแล้วครับ เจ้าเดิม
มาอีกแล้วครับพี่น้อง
เจ้าเดิมครับ รู้อย่างนี้กูนอนทั้งคืนดีกว่าเนี่ย ดูครับไอ้คนนอนนี่ครับ
มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ
ได้เอาครับ
นี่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 
ตื่นขึ้นมาได้ครับ ไอ้เราเฝ้าทั้งคืนไม่ได้ครับ อ้าวทำไมปล่อยเหรอน่ะ ทำไมมันจมเหลือเกินน่ะ
ใช่
เอามาดูผลประกอบการเมื่อคืนครับเนี่ย โอ้โห คนนอนครับเขาตื่นมา กี่แต้มแล้ว
ตื่นมาปุ๊บทำงานแล้วครับ6 ตัว
โอ้โห ไซส์
6 ตัว 6 ตัว
6-7 ขีดก็มีครับ6แต้มครับ6แต้ม6แต้ม มาดูฝั่งนี้ครับ อ้าวตื่นแล้วเหรอ
จ่ายตื่นแล้ว ทำลายสคริปต์
ย้ายเหรอพี่
แม่
เดี๋ยวตาน้อย เสีย
แม่ ต้องล้างไม่ต้องล้างไม่
หายนะ
ไม่ก
ต้องล้างไปูฉี่ไป
ลองไปลองนู้นก่อน ตีสัก
ส่วนผมนี่ครับ
เออขี่ตรงไหนก็ได้ตรงนู้นก็ได้
นี่ของพี่เขาครับ พี่เขา โอ้3แต้มครับ
อยู่นี่อยู่นี่
ได้ก่อนครับเนี่ย3แต้มแล้วก็หยุดแค่3แต้ม ตั้งแต่เที่ยงคืนไอ้เรา สองแต้มครับเอา ลอดลงไปข้างล่างอีกฮะได้แต้มหนึ่งประมาณ ตีสองกว่าครับเนี่ยเช้าได้แต้มหนึ่งครับ ประมาณนี้เอามึงลอดเข้าไปข้างล่างแล้ว ปลากินช่วงเช้าครับผม
ผมก็ได้นะครับ
มาได้แล้วอ้าว
เอาปลดอันนี้ด้วย
โหมีแต่คนได้เว้ย เช้าครับ ปลาเริ่มกินเช้าครับผม
ปลาตรงนั้นขึ้นดีใช่ไหมเลย
เออขึ้นดีผมว่า
โอ้โหมันขึ้น
เอาปลดให้
โอ้ยโคตรใหญ่เลยอ่ะ
เอา
ใหญ่แล้วเอา
แต่งั้นเอาแหเลยได้พี่
มาอีกแล้วครับพี่น้องอีกหนึ่งแต้มครับผม
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
ตะเพียนหายไปไหนวะ
วันนี้ตะเพียนหายว่ะ
ตะโกครับ ไซส์สวยๆครับผมเช้าฮะ ปลามันมาเช้า
โอ้
อ้าว
โอ้หล่น
โอ้โห
อยู่นู่นเลยพ่อ
เอายังอยู่นั่นน่ะ
ยังอยู่
กระชอนน่ะ
เอาช้อนตักปลามา เชิญ
กระชอน ปุ๊บทีเดียวเลย
ไปไม่ไป ไปไม่เป็น
ไม่ไปเอามึงจะอยู่หรือจะไปอ่ะ เอาไปฟังนี่เอาดัก เอา
ไปจนได้
อุตส่าห์เอาที่ตักมาแล้วเนี่ย
เอาแล้วครับ
โอ้ยหลุดมือ
ปล่อยคนละตัวแล้ววันนี้
ปล่อยสองตัวแล้ว
เซ็งเลย
ไม่น้อยหน้า โอ้ยเห็นผมปล่อยก็อยากปล่อยกับผม ทีหลังก็บอกสิ
จะย้ายที่ไง ฮะ
อ๋อเขากลัวผม
ตะโกก
ได้เปรียบ เห็นผมปล่อยไปตัวนึงแล้ว
ปลาตะโกก
ตัวเล็ก
ครับนี่ก็ย้ายหมายครับ
นี่ครับนี่นี่นี่
ย้ายหมายมาใหม่ครับ
มีขนมปังด้วย
เราเปลี่ยนที่ตรงนู้น ปลาตะโกเข้าเปลี่ยนเป็นตะเพียนครับ นั่นรุดจ้อย
ขนมปังให้ปลา ฮอกไกโด
ครับ ตะเพียน ไซส์ใหญ่ครับ
โอ้
อะไรไป
โอ้เกี้ยงขนาดนั้นเลยเหรอ
คันหักเลยเหรอ
ไฟมันอันนี้งอ อย่างสิเพื่อนมีทุ่นด้วยอะไรด้วยดิมันหลากหลายปลาจะได้เลือกกินได้
ได้จากตัวยัง
อย่าง
นะ
เฮ้ยมึงเอาทุ่มมึงเอาขนมปังด้วย
โอ้โหทำแล้วเนี่ยครับ
ฮะ
เอาขนมปังดิ
กะวันนี้
แม่งยาวเกิน
ทำทั้งวันเลยเนี่ยนะฮะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้เหี้ยไม่น่าล่ะถึงพื้นเลย
ตัวใหญ่ครับ
ใครตีอย่างกูได้บ้างทุ่นยาวขนาดเนี้ยเป็นไง
2 เมตร2 เมตรกว่า
ตกทุ่นเหมือนไม่ตกทุ่น ตกลงมึงตกทุ่นหรือเปล่าเนี่ย
ไปครับมาเรื่อยๆครับ โอเคพี่
กระเป๋าสิครับ
หมอนก็มีด้วยนะอยู่ในอันนั้นอ่ะ มันไม่รอดหายตอนร้อนหมอนมันเนี่ยก็นะ
นั่งก็แน่นอนเลย
เนี่ยหมอนรถกูเนี่ยหลังรถ
ด่าคนอื่นเพื่อเบ้า
ไหน มาแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
เอ้ย ฟาวนะเนี่ยมากินพร้อมกันสองคันเนี่ยฟาว
ขวดเสียแน่ๆขวด
ฟาวครับฟาวครับหลุดด้วยอ่ะหลุดด้วย
ฟาวเขาบอกฟาวนะรู้เรื่องนะ
เออ
ขวดเสียแน่ๆขวด
กิน กินทีสองคันเลย้อ่ะ
มาแล วเอ้
ตายละตายละ
ขวดเสียแน่ๆขวด
ไปบ่เป็นแล้วต้องเฮ้ยวันนี้
คันไหนคันแรกเหรอ
ได้ไงคันแรกทั้งสองฝั่งเลย
ฟาวกินทีเดียวสองคันฟาว
ใส่ยี่แทงหัวตรงเนี้ย ตามไปซื้อเบียร์ดูไป
มาเลย
14 นาฬิกาครับ ตะเพียนครับ ไซส์ โอ้ครับใหญ่มากครับ ไซส์5 ขีด โอเคครับ
ครับผมครับผม เดี๋ยว
เริ่มมาแล้วครับ เอาครับ
ไอตัวนี้พี่จวบเป็นคนดึงนะครับพี่จวบเป็นคนดึง
ตะเพียน
ตัวใหญ่มากเลย
ข้าง กินครับ ตรงกลางกินเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับ
ลูกกังก็กินครับแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ สี่คันนี่แหละครับลุ้นยาวๆไป ไม่กินให้รู้ไปครับ
โห power bank พี่นี่ใช้ได้เลยนะ ใช้ได้ทั้งวัน
ทั้งวัน
ใหญ่มาก
72เอง
72,000อ่ะ
ไม่ใช่ไอ้ 50,000
72,000 อัม 50,000 ไม่ใช่
จ็อกเกอร์
แหมปากดีเกินมีปากจ็อกเกอร์ไอ้เหี้ย
ตะเพียน
ไม่ใช่ตะเพียน
ฮะ
ลักษณะการลากไม่ใช่ตะเพียน
ใช่ใช่ใช่ผมว่ามันตัวใหญ่แน่ๆ
โอ้ตะโกกแล้วถ้างั้นอ่ะ
น่าจะยี่สก
นั่นเห็นไหม
โอ้ยปลานินจริงๆด้วย
เฮ้ย
ปลานิน
ว่าเอาที่ตักมาดิ
ปลานินปลานิน
นี่ที่ตักนี่
นี่จากนี่นี่
นี่นี่
นี่ข้างหน้านี่
ปลานินปลานินปลานิน
ปลาพรม
ปลานิน
กระพงน้ำจืด
เฮ้ย
ปลานิน
ปลานิน
มาดิวิ่งมาดิโอ้
ไอ้ดวงมันจับสีฟ้าไปเลยเนาะ
ก็บอกแล้วว่าปลานิน
ถึงไหม
ก็เห็นแล้วว่าเป็นปลานิน
ไม่ถึงหรอวะ
โอ้ตัวใหญ่
ใหญ่
ใหญ่ด้วย
เออปลานินใหญ่
ปลานินใหญ่
ใจเย็นใจเย็น
เอาลงน้ำสิลงน้ำเออเอาลงน้ำเออ
แม่แม่มาแล้วแม่
กูอยากเผา
เผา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 
เราอยากได้เราบอก
นี่
ตึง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 
แม่ทำเป็นกำกำปั้น
หลายโลเนี่ย
เหมือนเด็กน้อยเลยอ่ะ
นี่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 
เฮ้ยขอถ่ายรูปเลยครับ
ถ่ายรูปหน่อยครับ
ของอีลูกหลาน
ผมรู้แล้วว่าปลานิน
ปลานิน
ตั้งแต่ทีแรกผมก็รู้แล้วว่าเป็นปลานิน
บอกไม่
กูไม่เฝ้า
จะตกน้ำอยู่แล้ว
ขั้นจะตกน้ำอยู่แล้ว
เขาก็วัดแปะแปะเขาวัด ถ้าเขาไม่วัดจะอยู่ไหม
โอ้3 โลมั้งเนี่ย
ถืออย่างงั้นถืออย่างนี้ดิ
น่าจะ
น่าจะประมาณนั้นแหละ
ประมาณ3 โลอ่ะโอ้โหไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ครับ
สำเร็จแล้วหนึ่งปลานิน
สุดยอด
สุดยอด
ปลานินครับไซส์ใหญ่
เผาเลยดีกว่า
ใจเย็นใจเย็น
ตา
ครับ
ขอไปเผาเลยดีกว่า
แต่แม่ไงแม่จะเอาให้แม่ไปดิ
เอาเลยเกลือทา
มาสิถ่ายให้ถือเอามือห้อย
เขาก็เปิดวิดีโอ
อาถ่ายทีละคนถ่ายทีละคน
ฟังไหนฟังนี่
วิดีโอ
เป็นไหนเป็นไหนเป็นไหนสุดยอดเลยครับผมปลานิน
โลได้ครับ
เกือบพี่ตองโดดน้ำครับ
น่าจะ3 กว่า ไม่ถึงน่าจะ
ไม่ตกน้ำพี่ตองโดดตามนะครับ
ก็เกือบ 4นะ
คันกินแต่คันเล็กครับ
คันใหญ่ไม่กินเลย
โอเคครับ
ยังครับ
โอเคครับ
ไม่เปลี่ยนเหยื่อแล้วมันไม่กิน
ใหญ่มาก
แล้วไว้
ครับตอนนี้ก็6 โมงครับ ได้เวลากลับแล้วเดี๋ยวมาดู ผลงานกันครับวันนี้ มาดูกันครับว่าได้เยอะเท่าไหร่ครับ
ก็นั่นไงกวงเสียเงินไงไอ้เหี้ยง่วงขนาดนี้กล้าเหรอมีทาง
นี่ครับพี่
เดี๋ยวอีกเดือนหน้านะ
ใส่สวยๆครับตะเพียน
มีมาอีกไหมอีก80%ถ้ามีอีกเดี๋ยวคุยกัน
10 กว่าแต้มครับ แล้วก็ทำไปแล้ว เยอะเหมือนกันครับ ประมาณ เกือบ 5-6 โลครับ
ผมพูดว่าจริง
นี่ครับ
แล้วบริษัทเคยรู้เรื่องไหม เดี๋ยวเราจะ
หนักเหมือนกันนะครับ
เรื่องไปนะ
ฮะ
จริงๆอยากคุยกับคุณแค่คุณนุ่น
ว่าไง
ประธานสามคนอ่ะเอามาคุย
หนักเว้ย
จะต้องฟังไอ้เหี้ยเต้ยนะไอ้เต้ย
แล้วแต่คนแล้ว
กลับหรือจะอยู่ต่อ
เหี้ยอะไรก็ไม่ได้ จริง ไอ้ใบบางคนนะแม่งโอ้โห มันไปขี้ข้าเหมือนกันเนี่ย คือยังไงมันก็ไม่ได้
มันรักษาผลประโยชน์ของมัน
อ่ะแน่นอนเป็นกูเป็นมันกูก็ประมาณมันอ่ะ แต่ยังไงก็คุยไม่ได้ นี่ก็โอ้โหกูนี่ คนตาบ้านกู
นี่ของพี่เขาครับ มาดูของผม
นี่เมียกูบอกให้กูไม่ให้กูลาออกเฉยนะงั้นไปละ อยู่กูไม่ได้10 เดือนกูดูทรงแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวน้ำท่วม หลุดหายหมดแล้วมั้ง
เดี๋ยวนะ
ไม่จ้างออก
แต่ของไอ ของบริษัทที่ก็บริษัททัวร์
ประมาณนี้ครับ
โอ้ถ้ากูตัดสินใจวันนั้นกูย้ายไปอยู่
ลาออกเลย
10 กว่าแต้มครับ
ป่านนี้ลุ่งไหมไอ้เหี้ยป่านนี้มันไม่มีร้าน
หายหลุดออกหมดหรือเปล่ามันนี่ ท่วม น่าจะหลุดออกหมดแล้วเนี่ย
เราเจอกันไม่ใช่ความบังเอิญนะแม่
กำนำพา
เออแม่กำหำ
โอเคครับ
กำหำกัน
ถ้าเป็นบุญนำพาได้กำนำพา
กำนำพาให้มาพบเจ้าคน ดี
มีป้ามีมันเขียนเจ้ามันนำพา
มันไม่แดกตั้งนานแล้วแม่
กลับทำไมตอนนี้บอกว่า3 ทุ่มน้อยกลับถ้าจะกลับ ไม่ต้อง มันดึกแล้ว ไม่เอา กลับก็กลับก่อนไปกับพี่จวบไปเอารถเราอ่ะกลับไป
อะไรวะเฮ้ยมึงไม่รีบเหรอ
ไม่รีบ ไม่รีบแล้ว
นี่ครับของพี่เขาครับโอ้โหเยอะเหมือนกันครับ
รถไม่ติด
10 โลได้ครับ โอ้เยอะ มาครับเจ้านี้
เที่ยงคืน
เฮ้ย
นี่ครับโอเคครับ นี่ก็6 โมงกว่าแล้วครับ
เอารถขึ้นรถไป
มอเตอร์ไซค์ขึ้นรถไปก่อน
กูยกคนเดียวได้ที่ไหนต้องยก10 คน
ไปยกนี่ไง
เดี๋ยวก็
ทำไมเอา10 ล้อขึ้นหรือไง
ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม
อยากรู้ ว่าตอนกลางคืนมันปลาอะไรมันกิน
ยังไงก็
ไม่ใช่เราจะ
กดแชร์ Subscribe กด
ไม่มีสามแยกเหรอ
ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ